สวยหมด3ลูกเลยครับ
อืม โอ้โห วันนี้คมทั้งคู่จริงๆครับ
ก็จริงๆพาวได้มีโอกาสนะคะเปลี่ยนอุปกรณ์มานิดนึงก็คือมี fitting เพิ่มแล้วก็มีเปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึงค่ะตอนนี้มีตัวไม้3เพิ่งได้มาเลยเมื่อ week ที่ 2 ของตอนเปิดฤดูกาลนะคะ <laughs> เป็นตัวใหม่ อันนี้พาวเพิ่งได้มานะคะแล้วมีโอกาสตีก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> รวมซ้อมก็ประมาณเกือบ2อาทิตย์ <laughs> มีตัวไฮบริดอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ระยะเวลาซ้อมก็น้อยกว่าเพราะว่าใช้น้อยประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แม่ไม่ต้องตามทุกช็อตก็ได้ครับเอาครับ
กันนะครับ ง่ายแบบกลัวที่ไหนเลยทำนองนี้
อืม
ปรับการเล่นไหมก็พักก็เล่นเหมือนเดิม <laughs> ต่อให้ตีอะไรเขาก็ยังตีเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมอยู่ดีแต่ว่าบางจังหวะที่ระยะมันอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูอีกทีค่ะ
ครับ132 หลา hole in one อุ้ยเกือบเป็น hole in one โอ้โหเกือบ